อ่ารีบขนาดนี้นะครับผมก็ต้องมีอาหารเช้าก่อนไปนะครับ อันนี้คือเป็น breakfast ของพี่นะครับ อ่าการที่เราจะสอนได้ทั้งวันเลยวันนี้ต้องสอนทั้งหมด หก ชั่วโมงนะครับผมซึ่ง หก ชั่วโมงถ้าไม่มี energy เนี่ยก็คือจบเลยนะครับผม เพื่อความมั่นใจในการสอนนะครับ เราก็ต้องเลือกสิ่งที่เราคิดว่ามันมั่นใจใส่แล้วมันมั่นใจที่สุดนะครับอ่ะอันนี้แล้วกันน่าจะเข้ากับชุดที่สุดละ อ๋อแล้วก็มีอีกเอ่อ item หนึ่งนะครับที่พี่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระเป๋านะครับผมเป็นกระเป๋าที่พี่ออกแบบเองนะครับแล้วก็พี่จะใช้มันทุกครั้งที่ไปสอนนะครับผมน้องๆคนไหนนะครับที่เดินทางโดยรถส่วนตัวนะครับก็ให้ search หาใน Google Map เลยนะครับพี่บอกเลยว่าไม่หลงแน่นอนพิมพ์ว่าห้างสุพรีมคอมเพล็กซ์นะครับผมส่วนน้องๆคนไหนนะครับที่เดินทางโดยใช้รถไฟฟ้านะครับให้ลงที่สถานี เอ็ม อาร์ ที บางโพนะครับแล้วก็ต่อพี่วินมาอีกนิดนึงนะครับบอกพี่วินว่าไปหน้าห้างสุพรีมคอมเพล็กซ์นะครับหาไม่ยากเลยนะครับ Studio แปดของเราเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามห้างเลยนะครับผม แล้วนะครับทุกคนก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่จอดรถนะครับพี่จะบอกว่าใครที่แบบว่ามาวันอาทิตย์เนี่ยคือจะดีมากเลยนะครับตรงนี้คือซอยข้างโรงเรียนราชินีบนคือถึงแยกบางกระบือแล้วเราก็มาจอดรถแถวนี้ได้เลย ซึ่งมันก็มีที่จอดเยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดานะครับพี่แนะนำว่าให้ไปจอดที่ห้างสุพรีมคอมเพล็กซ์ที่อยู่ตรงข้ามนะครับผมโอเคอย่างตรงนี้เนี่ยเราก็อยู่ตรงสี่แยกบางกระบือแล้วนะครับถ้าเกิดใครถึงที่นี่แล้วนะครับแสดงว่าแบบ เราถึงจุดจุดหมายปลายทางแล้วล่ะเราก็สังเกตง่ายๆเลยนะครับตรงข้ามนะครับจะเป็นห้างสุพรีมคอมเพล็กซ์นะครับเดินจากห้างสุพรีมคอมเพล็กซ์ข้ามสะพานลอยมาตรงนี้นะครับก็จะเจอกับ Studio แปดของเรานะครับซึ่งเป็นสาขาแรกเลยนะครับอันนี้จะเป็นหน้าร้านนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าร้านนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาใส่หน้ากากกันก่อนนะครับเพราะว่าต้องปลอดภัยนะช่วงนี้โควิดคือถ้าจะไม่ติวเลยก็ไม่ได้นะครับมันเป็น มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเราจะมารอให้โควิดหมดอ่ะมันคงจะไม่ใช่ใช่ไหมล่ะสวัสดีครับ เย้จุดหมายปลายทางของเราอยู่ตรงนี้นะครับ เอาจริงป่ะทุกคนตอนนี้คือพี่เปิดทั้งหมดสามสาขาใช่ไหมครับซึ่งสามสาขาเนี้ยเราก็จะแวะไปทุกสาขาแหละนะครับแต่ว่าบางทีเราก็ยังไม่เคยเจอน้องบางคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนมาจากโรงเรียนไหนกันบ้างนะครับอันนี้มาใหม่ใช่ไหมครับลูกมาจากโรงเรียนอะไรครับ
จะขับเบียนครับ เซนคาเบียนเหมือนกัน
อ๋อเซนคาเบียนเรียนอะไรอ่ะข้าวเกรียบ
ภาษีค่ะ
ทำไมทำเสียงสวยเลยอ่ะ
ภาษีภาษี
สวัสดีครับมาจากโรงเรียนอะไรลูก
ราชินีบน
อันนี้โรงเรียนอะไรครับลูก
หอวังค่ะ
รัตนาธิเบศร์ครับ
สวัสดีครับ มาจากโรงเรียนอะไรครับ
บดินทร์สอง
บดินทร์สองใช่ไหมครับเรียนอะไรอะครับ
นิเทศศิลป์กะจะยื่นลาดกระบัง
อ๋อปีนี้ใช่ไหม
ปีนี้ครับ
อันนี้มาจากโรงเรียนอะไรครับ
วัดเขมาค่ะ
อ๋อวัดเขมาใช่ไหมเจ้าถิ่นเลยเนาะ โอเค อันนี้เหมือนกันเหมือนกันโอเค อันนี้มาจากโรงเรียนอะไรครับ จากอัสสัมครับ
สวัสดีค่ะ มาจากหอวังค่ะ
หอวังใช่ไหมครับ หอวังก็มาเรียนที่นี่เยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เขมาสิริอนุสรณ์ โยธินบูรณะค่ะ สตินนท์ค่ะ
คาเปียนครับ
สามเสนวิทยาลัยค่ะ โรงเรียนโยธินบูรณะค่ะ
เห็นบรรยากาศชั้นล่างไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูชั้นบนกันนะครับ ซึ่งเด็กๆจะเรียกห้องนี้ว่าห้องดำนั่นเองนะครับผม พี่ก็จะเอาไว้ตรวจแบบงาน final ของเด็กๆแต่ละคนนะครับ ซึ่งห้องนี้จะได้ความ private เป็นพิเศษนะครับ ใครก้าวเดินเข้ามาขนลุกแน่นอนนะครับ นี่ก็คือทางเข้าทำไมจะโค้งโค้งเป็นแบบนี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะทางถนนมันมี มันมีทางเข้าแบบ
อ๋อใช้ใช้ตัวเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ก็เลย
ไหนลองลองลองเปิดไฟอีกงานเมื่อกี้สิ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเหมือนทำจริงๆอ่ะก็คือพี่อยากให้เห็นแบบเหมือนพื้นที่โดยรอบนิดนึงอ่ะเราจะได้รู้ว่าแบบอันนี้คืออยู่ตรงไหนหรออะไรเงี้ยอืม
ได้ ได้
ครับก็อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของการเรียนที่ Studio แปดนะครับผมใครที่อยากจะเข้าให้มาเตรียมพร้อมเร็วๆนะอ่ะโอเคในเรื่องของการตกแต่ง interior นะครับทำไม พี่ถึงออกแบบมาในสไตล์นี้ก็คือพี่รู้สึกว่าพี่อยากทำสิ่งที่ไม่ perfect ให้มัน perfect นะครับอย่างเช่นแบบผนังที่มันแบบไม่ได้สวยจริงๆมันก็ทำให้สวยได้นะครับเหมือนกับเด็กๆอะครับถ้าเกิดว่าแบบเราไม่ได้ perfect ใช่ไหมแต่ว่าเราพยายามอะมันก็สามารถที่จะ perfect ได้นะครับโอเควันนี้ลาไปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
ถ้ามึงอยากเป็นดอกไม้อ่ะมึงสู้ ถ้ามึงอยากเป็นผีเสื้อมึงต้องสู้มึงอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ ฝันอย่างเดียวไม่ได้